ครับ วันนี้เปิดพระเนื้อผงพระพุทธชินราชนะครับนี่ พระเก็บไว้นานแล้วครับอันนี้พระผมเก็บไปเองครับสวยเลยครับนี่ กล่องมีกล่องเก่าครับนี่ ตัวหนังสือมองไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย พิษณุโลก พระเนื้อผง ไม่ทราบปีครับ พระพุทธชินราชนะครับ เปิดอยู่ที่300นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ300 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ สนใจก็โทรได้เลยครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เนี่ย พระก็เก็บไว้นานแล้วครับเก็บถ้ามองไม่เห็นมีกล่องเขากล่องของเขานะครับ มองไม่เห็นตัวหนังสือแล้ว นี่ครับใครสนใจก็แต่พระยังใหม่อยู่แล้วมันอยู่ในกล่องครับ กล่องเก่า สนใจก็เดี๋ยว เอาไปทั้งกล่องเลยครับใครชอบนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะขอบคุณอย่างมากเลยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ